สวัสดีค่ะพี่ฝนฝนมาแล้ววันนี้นะคะพี่ฝนฝนเนี่ยจะมาพูดเรื่องสิวค่ะสิว7ชนิดสิวไหนรักษายากสุดเดี๋ยวพี่ฝนฝนจะบอกให้ฟังค่ะ พี่ฝนฝนเนี่ยก็ได้แยกสิวออกมาเป็น7ประเภทเลยนะคะสิวแรกเลยค่ะสิวหัวดำสิวหัวดำจะมีลักษณะเป็นตุ่มนูนมีเม็ดเล็กๆมีรูเปิดออกมาจนเห็นหัวสิวดำๆเลยค่ะเกิดจากน้ำมันบนใบหน้าทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเปลี่ยนไขมันเป็นสีดำค่ะวิธีการรักษาสิวชนิดนี้นะคะเราก็จะใช้ยาควบคู่ไปค่ะพี่ฝนฝนเนี่ยมีเคสของคุณยายวัย 85 ค่ะเป็นสิวหัวดำตั้งแต่สาวๆเราไม่ได้เอาออกไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง
We're interrupting you. I'm sorry. We're all like ignoring you. Plugs people have in a faucet.
Yeah.
Oh, look at that. You want to see it?
2. สิวหัวขาวจะมีลักษณะเป็นตุ่มนูนขึ้นมาแบบไม่มีหัวเมื่อเราเอามือสัมผัสเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นก้อนไตเม็ดเล็กๆแข็งๆบีบออกก็ยากเพราะรากสิวลึกถ้าปล่อยไว้นานก็จะกลายเป็นสิวอักเสบค่ะถ้ากดเองกดไม่ออกนะคะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยกดให้ค่ะอันนี้การรักษาก็จะคล้ายๆสิวหัวดำค่ะก็คือจะใช้ยาทาร่วมด้วย 3. สิวเสี้ยนสิวเสี้ยนเนี่ยเกิดจากการอุดตันของรูขุมขนค่ะมีการสะสมของขนอ่อนในรูขุมขนก็จะไปกระจุกกระจุกตัวการกลายเป็นสิวเสี้ยนนะคะวิธีการรักษาเนี่ยเราก็ใช้แผ่นลอกสิวเสี้ยนในการดึงออกมาค่ะนานๆทำทีนะคะไม่ควรทำบ่อยค่ะอย่างพี่ฝนฝนเนี่ยก็จะประมาณเดือนถึง2เดือนทำครั้งหนึ่งนะคะสะสมให้เยอะๆก่อนเพราะว่าถ้ายิ่งเราทำบ่อยๆเนี่ยรูขุมขนก็จะยิ่งกว้างมากค่ะและสิวเสี้ยนนี้ก็จะพบได้บริเวณจมูกหน้าผากและคางค่ะ 4. สิวอักเสบแดงเป็นก้อนเป็นสิวอักเสบชนิดหนึ่งนะคะที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังค่ะจับไปเนี่ยก็จะรู้สึกเจ็บแล้วก็เป็นไตแข็งๆค่ะแบคทีเรียและน้ำมันในตุ่มสิวเนี่ยก็กระจายไปทั่วผิวหนังแล้วค่ะสิวแบบนี้ไม่มีหัวนะคะกดออกเองไม่ได้นะคะวิธีการรักษาเนี่ยก็ไปให้คุณหมอฉีดยาแก้อักเสบให้นะคะถ้าปล่อยให้หายเองเนี่ยทิ้งรอยแผลเป็นไว้ 100% เลยค่ะพี่ฝนเนี่ยเคยแล้วนะคะปล่อยให้หายเองโอ้โหกว่าจะรักษาแผลเป็นได้เนี่ย 2-3 เดือนเลยนะ 5. สิวอักเสบสิวนี้เป็นสิวอักเสบแบบหัวหนองค่ะก็จะขึ้นเป็นตุ่มหนองขึ้นมาให้เราเห็นเลยวิธีการรักษานะคะเราก็จะใช้แผ่นแปะสิวค่ะแปะลงไปนะเพื่อให้ดูดซับหนองออกจากหัวสิวนะคะห้ามแกะหรือกดเองนะเพราะว่าถ้าแกะหรือกดเองเนี่ยเชื้อแบคทีเรียก็จะกระจายไปรอบผิวหนังเลยค่ะก็จะทำให้ไปเกิดตรงนู้นตรงนี้เต็มหน้าไปหมดเลยแล้วก็อย่าสครับหน้าด้วยนะคะเพราะการสครับหน้าเนี่ยจะยิ่งไปกระตุ้นสิวใหญ่เลยนะคะ 6. สิวหัวช้างสิวหัวช้างเริ่มจากตุ่มแดงเล็กๆแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นเป็นก้อนแข็งมีความคล้ายซีสต์ขนาดเล็กๆที่เต็มไปด้วยหนองเกิดจากการอักเสบในรูขุมขนที่มีความรุนแรงเมื่อจับไปจะรู้สึกเจ็บเลยค่ะวิธีการรักษาสิวหัวช้างเราก็หาหมอให้คุณหมอฉีดยาแก้อักเสบแล้วก็หายามาทาค่ะ 7. สิวเทียมสิวผดสิวหิน จะเป็นตุ่มเม็ดเล็กๆ เป็นผดอยู่บริเวณหน้า พวกนี้เวลาตากแดดร้อนๆเนี่ย ตุ่มก็จะขึ้นชัดเจนมากค่ะ ถ้าเป็นสิวหินก็ต้องจี้ออกนะคะ น้องสาวพี่ฝนฝนเนี่ยเคยไปจี้สิวหินค่ะ จี้ครั้งแรกเนี่ยหลุดนะคะ แต่ก็ขึ้นมาใหม่ ต้องทำประมาณ 3-4 ครั้งค่ะ ถึงจะหายไปเลย พี่ฝนฝนเนี่ยก็มีสิวหินบริเวณตรงตานี่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ขาวๆเนี่ยสิวหิน พี่ฝนฝนก็ไม่เคยจี้ออกนะคะ กลัว และส่วนสิวผดเนี่ยบริเวณหน้าตรงนี้แต่ก่อนเป็นบ่อยมากค่ะ สิวผดเนี่ยเกิดง่ายมากเลยนะคะ โดนอะไรนิดหน่อย โดนแดดร้อน แพ้ครีมน้ำประปา ก็ทำให้สิวผดขึ้นได้แล้วค่ะ สำหรับสิวทั้ง 7 ชนิด พี่ฝนฝนคิดว่าสิวที่รักษายากที่สุดคือสิวอักเสบที่แดงเป็นก้อนค่ะ หัวสิวก็ไม่มีจะกดออกก็ไม่ได้ แถมถ้าหายแล้วเนี่ยก็ทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้อีก 2-3 เดือนเลยกว่าจะหาย แล้วน้องๆล่ะคะ เป็นสิวแบบไหน สิวไหนรักษายากสุด คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะ ทุกความคิดเห็นของน้องๆ มีประโยชน์ต่อผู้อื่นเสมอค่ะ พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนค่ะ วันนี้พี่ฝนฝนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
และนี่เลยค่ะ เค้กกล้วยหอมข้าวโอ๊ต เค้กสำหรับคนรักสุขภาพ ไม่ใส่แป้งขาว ไม่ใส่น้ำมัน ไม่ใส่น้ำตาลทราย และไม่ใส่วัตถุดิบกันเสีย ใส่ข้าวโอ๊ต ใส่น้ำผึ้ง และใส่นมค่ะ พี่ฝนฝนทำเองนะคะ ก็ขอให้คลิปนี้อร่อยกับการกินเค้กกล้วยหอมนะคะ